ไรอาสมี
ใครตายวะ
เอโกเตโลรี
ใครตายวะบาส
จีโนมีอารยะขัดคืน อารยะอัมมัสรสมิง เอโกเตโรรี คูเปเตอร์เป็นไงบ้างเสียงผมตอนนี้ เอาเรื่องปะ
ได้ครับได้ครับ
นี่ผม
<laughs>
เป็นไง นี่ผมถอยไมค์ตัวใหม่มาเพื่อทีมมันนะเว้ย เสียงผมเป็นไงบ้าง
สุดยอดไปเลยครับ เฮ้ยไม่บักแล้ว
นี่คือเสียงแบบ คาร์ดิออยนี่คือแบบ
เออผมว่าที่ไมค์บักเพราะไมค์มันกาก
ใช่ปะ
คาริออยเฮียอะไรมึง
เป็นเสียงด้านหลัง
โอ้ย
ผมว่าไม่น่าใช่ไมค์กากครับน่าจะเป็นบาสกากมาก
<laughs>
เมื่อกี้ผมซัดล่วงไป
<laughs>
2-3 ตัวคิดว่าไง
โอเคโอเคไปไหนไปไหนไปไหน
โอ้ เฮ้ย เยอะจังวะ
อุ้ย
เอาทำไมเยอะเพื่อน
ไอมาเต็ม
มึงก็ตายแล้วจิโน่ทำไมเยอะวะ
เฮียอะไรวะพี่
นี่ไม่ได้แช่ง
เด็กกากจริง
โอ้บ้านเจ็บ
เฮ้ยโดนหัวไม่ตายวะเมื่อกี้
หัวเข่า
เฮ้ยหัวมันน่ะกระสุนโดนหัวมันเมื่อกี้มี
ด้านไหนวะบาส
มันไม่ตายวะ ชั้นสองด้านซ้าย
ทั้งสองหน้าต่างกลาง
เฮ้ย
มันชะ
อะไร
มันมีองค์หรือเปล่า
เติม
มันไม่กล้าพีคเลยวะไม่กล้าพีคเลย
เนี่ย ไอ้ด้านขวาซ้ายคาสิโนอ่ะมีสองตัวนะ เฮ้ยสามแล้วว่ะมีทุกหลังเลยบ้านทุกหลังเลย ดาว
ไป
ธรรมดาที่ไหน เก่งเกิน ตรงบ้านซ้ายสุดตรงสโมกเลย เส้นเนี้ยมีทุกหลังเลยนะเส้นสีส้มมีทุกหลังเลยนะระวัง
ระวังระวัง DVS นะเดี๋ยวมันก็ออกไปใช่
เก่งจังไอ้บอยเก่งจังวะ
เฮ้ยผมเฮ้ยมีโปรมองทะลุอ่ะ
เอาจิโน่เอาใจเย็นปะผมต้องเอาใจเย็นปะ
ไปไปไปผมมา
พี่โน่มา
กูเอาช็อตกลางขึ้นก่อนนะไป แป๊บนึงแป๊บ
โอ้โหเฉยโอ้โหเฉย โอเครอคอมพิวเตอร์ก่อน
มาสโมกแล้วนะ
ไป
ผมมาแล้วผมมาแล้ว
เอามึง smoke ก่อน smoke อะไรของมันวะ ไปช่วยกันขึ้นก่อนเลย ขึ้นสุดนะไม่ค้างบันไดนะ อ๋อขวาไป ไปเข้าก่อนวะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยที่มึงโหดจังวะเนี่ยมันฆ่าตัวที่ยิงพี่เบียร์
เคลียร์ไหม
ผมว่าลงไป
เคลียร์
เฮีย fuck โอ้ยเย้ย
อะไรวะ
สกาไม่แรงเลยว่ะ ไอ้หัวแดงๆอ่ะไอ้ชื่อแลบลีโออ่ะเมื่อกี้ยิงมันไปอ่ะ
มาแล้วจิโน่มันอยู่ไหน มันอยู่ไหนอะ
ตึกแดง
ตึกแดงเหรอ
เออ
ซ้ายขวาหน้าหลัง
ตึกซ้ายตึกขวาไป
ตึกซ้ายครับ
เออโอ้อะไรมึงเนี่ย พูดก็ไม่เคลียร์ ชั้นไหนล่ะจิโน่
ตายหมดเลยเหรอ
นี่โอ้โหคือ
เฮ้ยเดี๋ยว
เอา
ศพมันคือศพไปไปไปหมดแล้ว
ไปดิไปดิ
หมดแล้วหมดแล้ว
เราแชมป์เหมือน
ไปดิกระโดดเลย กระโดดเลยเราแชมป์แล้ว
เออว่ะมีสิทธิ์นะ ไปไปไป
หมดแล้วหมดแล้วมันเหลือตี้นี้เหลือตี้เดียว
เอา
คือผมว่าในตึกแดงคือขุมทรัพย์อ่ะโคตรขุมทรัพย์เลย
เฮบอยมาแต่เมื่อไหร่วะ เฮ้ยเฮบอยมาแต่เมื่อไหร่วะ
เออ
เฮ้ย
ระเบิด
บอย
เฮ้ย
เฮ้ย เออตึกมันตั้ง
หัวแตกหัวแตกมีสองตัวข้างนอกข้างนอกร้องมีข้างนอกด้วยนะมีข้างนอกด้วยฟังมีข้างนอกด้วย
เจ็บเจ็บ
สวยมีสองตัวเห็นสองตัว ข้างนอกตัวนึง
รอก่อนพี่รอก่อนรอก่อน
บนตึกเคลียร์นะบนตึกเคลียร์บนตึกเคลียร์
หลังบ้านมาอยู่ห
เดินด้วยกันเดินด้วยกัน
ลังบ้านตัวนึง
เดินด้วยกันเดินด้วยกันเดินด้วยกัน
หลังบ้านตัวนึง
ตอนที่ผมวิ่งมาไมต้าพาวเวอร์กิฟไม่มีคนนะเว้ยพี่ลง
เก่งว่ะไอ้บอย
ผมวิ่งมาโล่งๆเลยอะ ผ่านไมต้าพาวเวอร์กิฟมา
เมื่อไหร่เสื้อไม่รู้จะส่งมาผมวะผมประมูลไป500,000อะ
เหยียบเข้
ตาม
โอ้
เฮียรวยแล้วมั้งเนี่ย
ประมูลไป 500,000เสื้อไม่รู้
เสื้อราคา 150เนี่ยนะครับ
<laughs> ใช่ประมูลไป500,000อะ
เสื้อที่มันใส่ตกเปื้อนซักมากี่รอบไม่กี่รอบแล้วไม่รู้
ว่าไงอะ โอ้
อาจจะซื้อไปดมเหรอครับ
เยี่ยมมากเลย
ให้เข้าใจว่าคำว่าความทรงจำหน่อยคอมพิวเตอร์ memory อ่ะ
อ๋อโอเคโอเค
memory อ่ะ ใช่
ซื้อไปดมที่อย่างเถื่อนนะเนี่ย
memory อ่ะ คือเดี๋ยวเรา stroke ไว้ด้วยอ่ะโอ้
เหี้ย
ไปใหญ่แล้ววะ
ไอ้เหี้ย
ไปใหญ่แล้ววะ
เหี้ยแล้วได้แล้ว
ดูดปื๊ดดูด อยากจริงๆมันเช็คโกดังมันเช็คโกดังแค่สองตัว
ไม่ ถ้ายิงน็อกได้ยิงเลย
มันเข้าโกดังแล้ว
แป๊บแป๊บแป๊บ
ตอนที่มันจอดรถอะมัน
นั่นนะคุณเต้ยกองฟางกันปะกองฟางเอาคนดังปะ เรียบร้อยว่ะเรียบร้อยว่ะเป็นคนเปิดไปว่ะ เฮ้ยสวย
โกดังน็อกในโกดังน็อก
อันนี้โกดังหรือกองฟางโกดังหรือกองฟาง
ในโกดังในโกดัง
ชิดดิชิดดิ
โอเค
เราต้องตีมันอะเราต้องเข้าเรา
ผมวิ่งชิด
เอ้ยมันสโมก
ต้องเข้า
หรือกองฟาง
ช่วยเพื่อนละ โดน
เจ็บเจ็บ
โดนเจ็บ 2เม็ด
เฮ้ยข้างหลังยิงปะน่ะ
อีกตัวเจ็บ
ข้างหลังยิงปะน่ะ
เจ็บเออเออใช่เจ็บอีกตัวเจ็บอีกตัวเจ็บมาก
โล่งละ
เพื่อนมาเพื่อนมาแล้วเพื่อนมาเติมมานะเพื่อนมาเติมมานะ
มีไกลๆด้วยว่ะ อ้าว
ใช่เพื่อนมาเติม
ผมได้คิวผมได้คิวผมได้คิวแล้ว แต่อีกเจ็บอีกตัวหนึ่งเจ็บอีกตัวหนึ่งเจ็บ
อยู่ในโกดังอยู่ใน
โกดังใช่ตรงใน smoke อะใน smoke อะเน็ตเข้าไปเลย
มันเดินออกไปแล้วไม่เห็นแล้ว
มาเดินออกไปแล้วอยู่ข้างหลังแล้ว
มันขึ้นรถป่ะน่ะ
ไม่อยู่ในโกดังอยู่เหมือนฟาร์มศพเพื่อนมันอะ
ใช่ใช่อยู่ข้างหลังสุดครับอยู่โซนหลังสุดเลย
โอ้ไอตัวไกลๆแม่งยิงอยู่นั่น
ตรงรถแทรกเตอร์สีฟ้าครับ
หลังเราก็มาพี่
เดี๋ยวจิโน่
ใช่ปะ
สวยสวยสวย
ตาย
เออ
ตาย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 
รับหลังเลยรับหลังเลยหลังมาหลังมา
ฮัลโหล
บอยดูหลังให้หน่อยหลังอยู่แถวไหน
มาร์ค
เฮ้ยเสียงอะไรวะเนี่ยข้างหลังเหรอใช่ปะ
หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า
มาร์คต่อมาร์ค
ผมยิงผม
ขึ้นเขาไปแล้ว
บาสเอาเลือดพี่ดิ
อ๋อข้างหน้าข้างหน้ายิงผมมาไอ้ตรงนั้นเลยที่เราจะเข้าเลย
ไอ้ จากในบ้านปะ จากที่เราต้องเข้าอ่ะ
เฮ้ยในบ้านงัดกันสีส้มสีส้มงัดกันส้มงัดกัน
ไอ้มือยิงตรง mark ตรง mark ตรง mark ยิงมา ตายหมดเลยเหรอ
ผมซ้ำนี่ผมซ้ำมันชาร์จกันเว้ยสองตีจะมายิงอะไรเนี่ย
ยิงมันตายหมดตายหมด
บนเขาก็มีนะบนเขาอะ
โอเคโอเค
ใช่เหรอ
เอาบ้าน
สาม
ผมไม่กล้าวัดแล้วนะ
โอเค
อีกอย่างบ้านต้องออก
ระวังเนินระวังเนินระวังเนิน
มันอยู่บ้านปูนมันอยู่
เดี๋ยวมันยิงเราฟรี
บ้านปูนเห็นปะ
บ้านปูนบ้านปูนเห็นบ้านเห็นบ้านเออเออเออ
แต่ปืนเห็นปะโอเค
เอาเห็นละ
สวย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 ไปแล้ว
เฮ้ย
ตายตายตาย
<laughs> ไปไปไป
ไปเอากองฟางไปเอากองฟาง
มอไซค์คันเมื่อกี้ไปไหนอะมอไซค์คันเมื่อกี้ไปไหนอะ
ไม่รู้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 เอาก่อนเอาก่อนเอาก่อน
มันทิม มันทิม mark หนึ่งมันไป mark หนึ่ง
โอเคโอเคโอเค เนินเนินโพเนิน
ไม่งั้นเรา
เขา
โพเนินโพเนินโพ
ไม่มีที่
สวย
วิ่ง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 
อะไรวะไม่ให้กูฮัลโหลทำไมยิงกูไอ้เหี้ยเนินแม่งพอทำไมต้องเป็นกูอีกแล้วเนี่ย
สโมกหน่อยทีมสโมกหน่อย
ไม่มีแล้วหมดแล้วหมดแล้ว หมดเป่าเลย
ไอ้ใครไม่ถึงตายอย่างเดียวอะตรงเนี้ย
เฮ้ย เนินบนเนินมีนะเมื่อกี้เห็นน่ะ
โอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วพี่
ตายเลย ตายเลยเนินตายเลย
โอเค ขวา ขวายิง
ฮัลโหลฮัลโหล อยู่ข้างหน้าเราอะหลัง
เออว่าไง
mark หนึ่งอะ
ขวา
เอา
คู่บาทเย็ดเค
ไอ้ไง
คนละหัวหัวคนละเม็ดอ่ะหัวคนละเม็ดอ่ะโอ้โห
ไอ้ไง อันช็อตไอ้ไงไอ้ไง ไอ้ไง
โหมัน
ยิงอย่างเหี้ยมๆอ่ะยิงอย่างเหี้ยมๆอ่ะ
ก็ร้องอ่ะแต่
ละเม็ดอ่ะลองไอ้เหี้ยคือลองจากอ่ะคือตัวเมื่อกี้ลองจากอ่ะ
เชี่ยโหแพ็คปะเนี่ยประมาณนี้ปะ
เราเรียกพ่อเลยอะเมื่อกี้
แพ็ค
เราเรียกพ่อเลย
<laughs> โอ้โหคือเต็ม report แล้วถ้าตายคือ report เลยอ่ะ
กูว่ามันตายแล้วไง
โอ้
เฮ้ยเหมือนต้องออกปะ
มันตายมัน report
มึงออกวงเรา ถ้าเรากักได้คือสบายเลยเนี่ย
ขอไปข้างหน้านะขอข้างหน้า
ขวาเนิน ระวังบ้านระวังบ้านกำแพงซ้ายมือระวังบ้านกำแพง
ปะ
โอเคโอเค
มันอยู่หลังนี้นะ มันต้องออก
เห็นแล้วเห็นแล้ว ไอตัวที่วิ่งกลับเข้าไปอ่ะ
พี่โน่ระวังซ้ายมือนะ ลูกไม่ ระวังระวัง
เฮ้ย
เดี๋ยวมันฉีกซ้ายมานะระวัง
มันยอมโดนวงเหรอวะ
วิ่ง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 มันวิ่งกระจายเลย
ตรงไหนตรงบ้านเหรอ
เอโซแล้วนี่
ใช่วิ่ง
สวย
ขวามือยิงผม
มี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 
ขวามือยิงผม
ในวงยิงกันอ่ะ
ดาวบ้านดาวบ้านดาวบ้านดาว
ขวามือยิงผม
โอเค
มือปะ
เออหมดละ
เดี๋ยวขวามือปะ ใช่เดี๋ยวขวามือ
เหลือแต่ smoke ป่ะเหลือแต่ smoke ป่ะ
ขวามือดาว
ตัวเดียวปะ
แป๊บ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 ใช่ใช่ใช่
สองสองสองใจเย็น
ไม่โรเตอร์ดาวไปแล้วตัวหนึ่งนี่
สองตัวสองตัวเอาตัวเดียวตัวเดียว
ไอ้ตัว
อ่า
เข้าละโอ้
อยู่ไหนอะ
ตรงไหนอะบัส
ใน smoke นี่แหละผมว่าใน smoke นี่แหละ
แป๊บนึงระวังระเบิดนะปาไปอยู่
ไม่เจอ
ไม่เจอเหมือนกันว่ะ
สโมกอ่ะ
เอ้ยหลังผมเปล่าวะ
อุ้ยต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้
บาสตรงนี้
วัดต้นไม้
เอ้ย
ไอ้เหี้ยนอนอยู่อย่างเนียนเลยสัส
ไอ้เชี่ยนอนอย่างเนียนอะ
ไอ้เหี้ยแม่งโคตรเนียนอ่ะ
นอนเนียนจัด
ไอ้เหี้ยโคตรเนียน โอ้โห40ตัวว่ะ